ครับสวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรครับที่รับชมรับฟังหมอชาวบ้านครับมื้อนี้หมอชาวบ้านครับบินเดียวมื้อนี้มาหาพี่หาน้องเฮามื้อนี้ เอาบรรยากาศ ตีนภูเม็งล่ะครับมื้อนี้ ป้ายที่สองที่สามครับมื้อนี้มาหา ไอ้ชายเฮาทั้ง ไอ้ตีนภูเม็งครับมื้อนี้ครับมาทั้งพี่ละครับทั้งบ้านใน บ้านในน้องน้องแดงครับน้องแวงน้องแดงครับ ตำบลย่างค่ำอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นครับมื้อนี้ได้รับโอกาสจาก อ้ายเฮาอยู่ทั้งหนองแวงหนองแดงครับ มาให้มาผสมงัวให้ในเด้อว่าซั่นหมอเจียวลืมอ้ายแล้วครับมื้อนี้ <laughs> ไปคนละทางลืมครับรับโทรศัพท์แล้วเพิ่งบอกหมอชาวบ้านสดๆร้อนๆครับกำลังแล่นตีกลับมาครับลืมอ้ายครับ เพิ่นไปทางไอ้ อำเภอโคกโพชัยครับมื้อนี้เอาเลาะมา นี่ครับมาเฮาพ่อเจ้าของงัวนะครับมื้อนี้หมอชาวบ้านครับ สิมาทำการผสม นั่งนี่แหละครับนั่งนี่แหละครับเพราะว่าปีที่แล้วมาผสมให้อายแล้วแล้วได้ตัวแม่ครับตัวแม่งามเด้อครับเด้อ ได้ตัวแม่ ครับอันนี้หมอชาวบ้านที่มาทำการผสมนั่งนี่แหละครับมื้อนี้มาตีนภูเม็งครับ มาเลาะๆน้ำกันกับหนุ่มหน้านอนหนาวอยู่ทั้งพุ่นแหละครับไผ่สีทองเฮาอยู่แก่ฝุ่นมื้อนี้มาแก่พี่ครับ <laughs> มื้อนี้สิมาทำการผสมนั่งนี่ครับ ลูกเพิ่นได้จักเดือนไร ห้าเดือนเนาะมันเคยขึ้นจักเที่ยไป โอ้บัดนี้เต็มที่เลยเมื่อวานเมื่อวานนี่เบิดมือแม่นบ่ มีน้ำใสๆไหลออกบ่ เปียกบ่ <laughs> แม่นครับอันนี้ขึ้นแท้ชัดเจนครับอันนี้ลูกสาวเพิ่นครับ อันนี้ลูกสาวเพิ่นครับ นี่ อันตัวที่มาทำการผสมไว้ ให้อ้ายเล่าปีที่แล้วนะครับอันนี้ลูกไอ้ ที่แค่ศูนย์ศูนย์เก้าครับ เล่นนอนครับ ก็ถือว่างามเลยครับเด้อ ถือว่างามเลยล่ะ ครับ หนังหนาดีครับ นี่ใส่ให้อ้ายเล่าปีที่แล้วนี่ครับออกมาก็ถือว่าสวยงามนะครับ มื้อนี้พี่ละครับมาหาพี่หาน้องเฮาพี่ละครับทางตีนภูเม็งพี่ละครับ มาข้างๆหนุ่มหน้านอนหนาวนอนเหงาอยู่ทั้งไหนบ่นุ่มหน้านอนหนาวเฮาเด้อ <laughs> มื้อนี้มาตั้งพี่ครับ มื้อนี้ได้รับโอกาสจาก พี่น้องเกษตรกรเฮาทางอำเภอหนองเรือครับหมอชาวบ้านให้ว่าลืมแม่ลืมลืมจะได้มาลืมคักลืมเนี่ยเถอะ เอาบัดนี้มาฮอดแล้วถามไอ้นี่เด้อนี่เกษตรกรของจริงเด้อครับเด้อนี่เพราะว่าใส่หมวกไอ้มาเฮ็ดคอกงัวถ่าบ่คือมาในถ่า
มาเฮ็ดของว่า
ไปคอกงัวครับบัดนี้อายุบ้านใดถามก่อนนี่นะครับเด้อ
อยู่ยังค่ำ
ยังคำ
มาเอาเมียน้องแวง
โอ้ยอยู่บ้านยังคำบ่โอ้ผมมาแม่นอยู่นี่อายุบ้านยังคำเนาะอันนี้บ้านน้องแว้งน้องแดงครับทั้งพี่น้องเกษตรกรทางอำเภอหนองเรือนะครับเด้อ อันนี้ได้รับโอกาสจากไอ้หมูครับมื้อนี้เพิ่นให้มาผสมงัวให้ สุปีล่ะครับว่าแต่งัวขึ้นไอ้แล้วก็โทรหาเราครับหมอเอ้ยงัวขึ้นแล้วเด้อหมอชาวบ้านก็มาทันทีเลยนะครับ เอาไอ้ท่านในบ้านเขาไปปีนี้
สีดำเอา
โอ้ดำติ
ครับ
อื
สี่ห้ามื้อก็ดำ
ม เอาล้อพุ่นเพิ่นดำหมดเลยเด้ เลาะเข้ามาหุ่นเนี่ย
เออแม่นอยู่ทาง
ให้ว่าปีนี้ถือว่าฝนดีครับหมอชาวบ้านบ่ได้ให้ว่าฝนดีแล้วเพราะว่ายังติดเลาะทางเข้ามามันหันเพิ่นดำเลยครับ
ดำอยู่ทาง
ครับ หมอชาวบ้านก็จักว่าสีดำสีแดง ครับเอาบัดนี้หมอชาวบ้านครับก็ได้ออกอาวุธเรียบร้อยแล้วครับมื้อนี้เพราะว่าบินเดียวครับมาคนเดียวครับ มาทำการผสมงัวให้อ้ายเฮาอยู่ทั้งตีนภูเม็งพี่ละครับ อยู่คนละฝั่งกับ นุ่นหน้านอนหนาว มื้อนี้เรียบร้อยครับนั่งเฮาก็เฮ็ดง่ายอยู่ครับ อันนี้คือสีดอกเดียวครับเพราะว่ามารอบที่แล้วกับบ่มีปัญหากับนั่งนี่ผสมติดง่าย เวลาก็ถือว่าดีครับ เหมาะเลยแหละครับเหมาะในการผสมเลยแหละครับโอกาสก็สิติดสูงครับเพราะว่าเวลาเพิ่นได้คันเวลาได้ ดีๆจังซี่ก็โอกาสก็ติดก็สูงแล้วครับ หมอชาวบ้านครับ ก็สิเดินสายไปต่อนะครับเด้อฝากพี่ฝากน้องครับซอยกดแชร์กดไลค์ครับกดติดตามครับในเพจหมอชาวบ้านครับ หมอเจียวปากแดง YouTube กับหัวหน้าหน่อยสปาย ดอท คอม ครับพี่น้องเกษตรกรอยากให้หมอชาวบ้านครับไปทำการผสมให้แก่ใดมุมใดครับ ก็โทรติดต่อสอบถามได้นะครับเด้อเบอร์โทรก็อยู่ ในหน้าเพจหลังเพจล่ะครับ หมอชาวบ้านหมอเจียวปากแดงครับเดินสายไปต่อก่อนนะครับเด้อครับขอบคุณครับ